เด็กฝึกงานวันแรกที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิต แต่ไม่คิดเลยว่า CEO คนใหม่ของบริษัท คือแฟนออนไลน์ที่คุยกันทุกคืน เมื่อสายตาสบกัน ความรู้สึกทั้งหมดที่เก็บไว้กลับปะทุขึ้นทันที วันนี้เป็นวันแรกของฉันในฐานะเด็กฝึกงานฉันตื่นเต้นจนแทบจะกระโดดจากเตียงตั้งแต่เช้าใจเต้นรัวเพราะรู้ว่าวันนี้ฉันต้องต้อนรับ CEO คนใหม่ของบริษัทฉันรีบแต่งตัวอย่างพิถีพิถันตั้งแต่เสื้อเชิ้ตเรียบๆกางเกงสีกลางๆ จนถึงรองเท้าที่เงาวับเหมือนกระจกทุกอย่างต้อง perfect ที่สุด เพราะนี่เป็นโอกาสเดียวที่ฉันจะสร้างความประทับใจแรก ให้กับเจ้านายใหม่ แต่ใครจะคิดว่าชะตากรรมจะเล่นตลกกับฉันขนาดนี้ เมื่อก้าวเข้ามาในล็อบบี้ฉันเห็นเขายืนอยู่ตรงหน้าทางเข้าพอดี CEO คนใหม่ของบริษัท ใบหน้าคมคายท่าทางสง่าผ่าเผยฉันกลั้นหายใจ และต้องหลับตาสองครั้งเมื่อรู้สึกถึงความคุ้นเคยยังไม่น่าเชื่อใจฉันเต้นรัว หัวใจเหมือนจะกระเด็นออกจากอก ไม่จริง นี่เขา ฉันกระซิบกับตัวเอง และแล้วสายตาของเราได้สบกัน เขาเองก็ชะงักไปเล็กน้อยก่อนที่ริมฝีปากจะโค้งเป็นรอยยิ้มบางๆแบบที่ฉันคุ้นเคย จากทุกคืนที่เราแชทกันออนไลน์ ใจฉันพองโตและอับอายปนความตื่นเต้นไปพร้อมกัน คุณคงเป็นเด็กฝึกงานคนใหม่ใช่ไหม เสียงนั้นลึกและมั่นคงแต่ฟังดูอบอุ่นราวกับกำลังพูดกับฉันคนเดียว ครับข้าฉันตอบเสียงสั่นมือเกรงจับแฟ้มเอกสารแน่น ตามฉันมาในห้องทำงานหน่อยนะ เขาก้าวไปข้างหน้าท่าทางสง่างาม แต่ฉันสัมผัสได้ถึงความใกล้ชิดที่ไม่ธรรมดาความหวานที่คุ้นเคยจากโลกออนไลน์กลับมาปรากฏอยู่ตรงหน้าฉัน ในห้องทำงานของเขา บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความเงียบที่แฝงความตื่นเต้นฉันพยายามทำตัวนิ่งแต่สายตาและหัวใจของฉันเหมือนจะสื่อสารทุกความรู้สึกที่ซ่อนอยู่มาเป็นปี ไม่คิดเลยนะ ว่าเราจะเจอกันแบบนี้ เขาพูดรอยยิ้มบนใบหน้าทำให้ฉันแทบละลาย ชะ ฉันก็ไม่เชื่อเหมือนกันค่ะฉันตอบพยายามกลั้นลมหายใจ เรานั่งตรงข้ามกันเขามองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน แต่ก็แฝงด้วยอำนาจของ CEO ฉันรู้สึกตัวเล็กลงทุกที แต่หัวใจกลับเต้นแรงเกินบรรยาย เราพูดคุยกันเหมือนในแชททุกคืนแต่ครั้งนี้ เสียงน้ำเสียงและสัมผัสของเขาใกล้ฉันมากขึ้นทุกวินาที ฉันพยายามเก็บความรู้สึกตัวเองแต่บางที มันก็ยากเหลือเกิน ตั้งแต่วันนี้เราอยู่ในที่ทำงานเดียวกันนะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์นอกเวลางานด้วย เขาพูดอย่างอ่อนโยน แต่ฉันก็สัมผัสถึงน้ำหนักของคำเตือนนั้น ฉันพยักหน้าทำตัวนิ่งแต่ในใจเต็มไปด้วยคลื่นความรู้สึกทั้งความสุขความตื่นเต้นความเขินและความกลัวผสมปนกันอย่างประหลาด นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง และทันทีที่ประตูปิดหลังฉันเสียงหัวใจฉันก็เหมือนจะดังขึ้นเป็นร้อยรอบในห้องทำงานนี้ ทุกอย่างดูเหมือนจะช้าลงแต่เต็มไปด้วยความหวาน และความลับที่รอให้เปิดเผย นี่เป็นเพียงแค่วันแรก แต่ฉันรู้ว่าจากนี้ไป ชีวิตในฐานะเด็กฝึกงานของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากวันแรกที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเขินอายทุกเช้าฉันต้องตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวให้สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมแต่คราวนี้ ใจฉันกลับเต้นแรงกว่าเดิมเพราะรู้ว่า CEO ของเรากำลังอยู่ใกล้ทุกวันฉันพยายามทำงานอย่างตั้งใจที่สุดแต่บางครั้งก็เผลอเหลือบตามองเขาอยู่เสมอ วันนี้เป็นวันประชุมใหญ่ในบริษัทฉันต้องคอยช่วยเตรียมเอกสารและจัดการรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ราบรื่น CEO ของเรายืนอยู่หน้าห้องประชุมท่าทางสง่าผ่าเผยเหมือนเดิมแต่สายตาเขา ตอนสบกับฉันนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มลับๆที่ฉันคุ้นเคยอย่างไม่น่าเชื่อหัวใจฉันเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา เด็กฝึกงานคนนั้น วันนี้อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ เสียงเขาเรียกชื่อฉันอย่างเบาๆ ในขณะที่สายตายังคงจับจ้องฉันอยู่ฉันรีบพยักหน้าแล้วเดินไปยืนตรงมุมห้องด้วยความเกรง การประชุมเริ่มขึ้นแต่ฉันกลับฟังอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องใจกลับจดจ่ออยู่กับเขาเต็มไปหมดทุกครั้งที่ CEO พูดฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนความมั่นใจที่ฉันสร้างมาอย่างดี เริ่มสั่นคลอนเมื่อรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องฉันตลอดเวลา ช่วงพักประชุมเขาเดินมาหาฉันแบบไม่ให้ใครเห็นเพียงแค่เราสองคน วันนี้ทำงานดีนะ เสียงเขาเบาแต่หนักแน่นใจฉันแทบหยุดเต้น ค่ะ ขอบคุณค่ะฉันตอบเสียงสั่นมือเกรงแฟ้มเอกสาร เขายิ้มบางๆแล้วโน้มตัวเข้ามาใกล้เศษลมหายใจของเขาแต่ใบหน้าฉันเบาๆความอบอุ่นนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนลอยอยู่ ฉันเห็นความตั้งใจของคุณ แต่ก็ระวังตัวเองด้วยนะเด็กฝึกงานกับ CEO อาจจะสับสนได้ง่ายๆ เขาพูดพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและลึกซึ้ง ฉันพยักหน้าแต่ไม่กล้าสบตารู้สึกถึงความขัดแย้งในใจอย่างแรงทั้งความสุขที่ได้อยู่ใกล้เขาและความกลัวว่าจะทำอะไรผิดพลาดทุกการเคลื่อนไหวของฉันดูเหมือนถูกสังเกตอยู่ตลอดเวลา วันต่อมางานเริ่มยุ่งขึ้นเรื่อยๆ ฉันต้องวิ่งไปทำทุกอย่างตั้งแต่จัดประชุมเล็กๆ ไปจนถึงเตรียมเอกสารให้ผู้บริหารความเหนื่อยล้าเริ่มก่อตัว แต่ทุกครั้งที่เห็นเขาในห้องเดียวกันความเหนื่อยนั้นกลับหายไปอย่างประหลาด บางครั้งเขาจะเรียกฉันเข้าไปในห้องทำงานอีกครั้งคราวนี้เป็นการพูดคุยส่วนตัวเรื่องงานผสมกับเรื่องส่วนตัวอย่างลับๆ คุณคงไม่คิดเลยใช่ไหมว่าเราจะเจอกันแบบนี้ เขาพูดพลางวางมือบนโต๊ะใกล้ฉัน ค่ะ ไม่คิดเลยค่ะฉันตอบพยายามเก็บอาการเขินอาย ตั้งแต่วันนี้ เราจะต้องระวังแต่ฉันก็อยากให้คุณรู้ว่า ฉันสังเกตคุณทุกวันนะ น้ำเสียงเขาอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความหนักแน่นที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความใกล้ชิดและความปลอดภัย ความสัมพันธ์ของเราค่อยๆพัฒนาในลักษณะลับๆ ทั้งการส่งสายตาการยิ้มเล็กๆ และบทสนทนาที่มีความหมายเกินกว่าคำพูดทุกครั้งที่เราพูดกันความรู้สึกในใจฉันก็ปะทุขึ้นทุกทีทำให้ฉันต้องเก็บอาการตัวเองอย่างยากลำบาก วันหนึ่งหลังจากประชุมเสร็จฉันยังคงอยู่ในห้องทำงานเพื่อเก็บเอกสาร CEO เดินมานั่งตรงเก้าอี้ใกล้ฉัน คุณเหนื่อยไหม เขาถามแบบห่วงใย ค่ะ ไม่มากค่ะฉันตอบแต่เสียงแหบเล็กน้อยเพราะหัวใจเต้นแรงเกินไป เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าน้ำเสียงที่เขาใช้ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ผมดีใจที่คุณอยู่ใกล้ รู้ไหมว่าผมชอบวิธีที่คุณตั้งใจทำงาน ฉันรู้สึกเหมือนจะละลายแต่ก็พยายามเก็บความรู้สึกตัวเองไว้ความรู้สึกหวานปนเขินปนตื่นเต้นทำให้ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากสบตาเขาเงียบๆ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลับและความรู้สึกที่ซ่อนเร้นความสัมพันธ์ที่เติบโตอย่างเงียบๆระหว่างเด็กฝึกงานกับ CEO ยังคงค่อยๆสร้างความตื่นเต้นและความผูกพันมากขึ้นทุกวัน หลังจากผ่านไปหลายสัปดาห์ฉันเริ่มปรับตัวกับการทำงานใกล้ CEO ของเราได้มากขึ้นแต่ความรู้สึกภายในใจกลับซับซ้อนยิ่งขึ้นทุกวันทุกครั้งที่เขาเรียกฉันเข้าไปในห้องทำงานหรือส่งสายตาที่เต็มไปด้วยความหมายความหวานและความเขินอายกลับเข้ามาปะปนกับความตื่นเต้นที่ไม่อาจปฏิเสธได้ วันหนึ่งหลังเลิกประชุมใหญ่ CEO เรียกฉันไปพูดคุยเรื่องโปรเจกต์ใหม่ในห้องทำงานส่วนตัวฉันเดินเข้าไปด้วยหัวใจเต้นแรงมือสั่นเล็กน้อยเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโปรเจกต์นี้ค่อนข้างสำคัญนะเขาพูดพลางมองฉันด้วยสายตาจริงจังแต่ก็ยังแฝงรอยยิ้มบางๆที่ฉันคุ้นเคย ค่ะดิฉันจะทำให้ดีที่สุดค่ะฉันตอบเสียงสั่นพร้อมเก็บแฟ้มเอกสารแน่นเขาเดินมานั่งตรงเก้าอี้ใกล้ฉันและวางมือบนโต๊ะโดยที่สายตาไม่ละจากฉัน คุณเก่งนะผมเห็นความตั้งใจทุกวันแต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยน้ำเสียงเขาอ่อนโยนแต่ฉันสัมผัสได้ถึงความใกล้ชิดและอำนาจที่แฝงอยู่ หัวใจฉันเต้นแรงทุกคำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนความเขินและความตื่นเต้นเข้ามาปะปนกันอย่างไม่สามารถควบคุมได้ช่วงบ่ายขณะที่ฉันกำลังจัดเอกสารเขาเดินเข้ามาใกล้และเอ่ยเบาๆ วันนี้คุณเหนื่อยไหมฉันพยายามทำตัวนิ่งแต่ก็ปฏิเสธเสียงเบาค่ะไม่มากค่ะเขายิ้มบางๆก่อนเอื้อมมือมาช่วยจัดเอกสารด้วยกันความใกล้ชิดนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนทุกครั้งที่มือเราใกล้กันวันต่อมาขณะที่ฉันกำลังเตรียมรายงาน CEO เรียกฉันเข้าไปคุยเรื่องงานส่วนตัวอีกครั้งคราวนี้เขาเอ่ยอย่างตรงไปตรงมาผมรู้ว่ามันอาจจะยากการรักษาความสัมพันธ์แบบนี้แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมชอบคุณจริงๆคำพูดนั้นทำให้ฉันแทบหยุดหายใจใจเต้นแรงความรู้สึกทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ระเบิดออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ค่ะผมก็ชอบคุณเหมือนกันค่ะฉันตอบเสียงสั่นเพลอสบตาเขาเต็มๆรอยยิ้มของเขากว้างขึ้นน้ำเสียงอบอุ่นทำให้ฉันรู้สึกถึงความปลอดภัยและความหวานในเวลาเดียวกันหลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ของเราค่อยๆพัฒนาอย่างลับๆทุกสายตาการส่งข้อความในแชทการสบตากันในที่ทำงานหรือแม้แต่รอยยิ้มเล็กๆทุกอย่างเต็มไปด้วยความหมาย แต่โลกของความรักที่ซ่อนเร้นนั้นก็ไม่ง่ายดายเสมอไป วันหนึ่งมีเพื่อนร่วมงานเดินเข้ามาใกล้ฉันพยายามทำตัวนิ่งแต่สายตาเขามองมาอย่างจับผิดเหมือนกำลังสงสัยบางอย่างฉันกลัวกลัวความลับของเราจะถูกเปิดเผย CEO เห็นท่าทางฉันเขาเข้ามากุมมือฉันเบาๆเพียงสัมผัสเล็กๆนั้นก็ทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจขึ้นอย่ากังวลไปผมจะดูแลคุณเองเขาพูดเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจความสัมพันธ์ของเราเติบโตในโลกที่เต็มไปด้วยความลับและความเสี่ยงทุกครั้งที่เราใกล้กันฉันรู้สึกทั้งความหวานความลุ้นและความกลัวปนกันไปแต่ทุกครั้งที่เราอยู่ด้วยกันทุกอย่างกลับสมบูรณ์แบบในแบบของเราจากวันนั้นฉันเรียนรู้ว่าความรักบางครั้งต้องมีความอดทนและความลับแต่เมื่อมีความเข้าใจและความจริงใจทุกอย่างสามารถเติบโตได้แม้ในโลกที่ซับซ้อนที่สุดนี่คือช่วงเวลาที่ความรักของเรากำลังผลิบานในที่ทำงานความลับความหวานความลุ้นทุกอย่างกำลังรวมตัวเป็นเรื่องราวที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง เวลาผ่านไปอีกหลายเดือนความสัมพันธ์ลับๆระหว่างฉันกับ CEO ของเราค่อยๆเติบโตขึ้นทั้งสายตารอยยิ้มและบทสนทนาเล็กๆกลายเป็นสิ่งที่เติมเต็มทุกวันทำงานของฉันแต่ถึงอย่างนั้นความลับที่เราเก็บไว้ก็ยังคงสร้างความกังวลในใจอยู่เสมอ วันหนึ่งหลังจากประชุมเช้าเสร็จ CEO เรียกฉันเข้าไปในห้องทำงานเขาดูจริงจังกว่าปกติและสายตาของเขาเต็มไปด้วยความหนักแน่น วันนี้เราต้องคุยเรื่องสำคัญเขาพูดพลางวางเอกสารลงบนโต๊ะค่ะเรื่องอะไรคะฉันถามเสียงสั่นเพราะรู้สึกถึงความตึงเครียด เรื่องโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัท และเรื่องของเรา หัวใจฉันแทบหยุดเต้นความรู้สึกผสมปนกันระหว่างตื่นเต้นเขินและกังวล คุณรู้ใช่ไหมว่าการอยู่ใกล้กันแบบนี้มีความเสี่ยง เขาพูดต่อน้ำเสียงเต็มไปด้วยความห่วงใย ค่ะ ดิฉันเข้าใจค่ะแต่ ดิฉันไม่อยากเสียคุณไป ฉันตอบพลางสบตาเขาเต็มๆ เขายิ้มบางๆก่อนเอื้อมมือมาจับมือฉันเบาๆ ความอบอุ่นจากสัมผัสนั้นทำให้ฉันรู้สึกมั่นใจและปลอดภัย ผมเองก็ไม่อยากเสียคุณไปเหมือนกันเราจะหาวิธีจัดการทุกอย่างด้วยกัน เขาพูดน้ำเสียงเต็มไปด้วยความมั่นใจ จากวันนั้นความสัมพันธ์ของเรากลายเป็นเหมือนพันธะที่แน่นแฟ้นมากขึ้นเราเรียนรู้ที่จะสมดุลระหว่างงานกับความรักลับทุกสายตาทุกการสนทนากลายเป็นการสื่อสารที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นความหวานในทุกวินาทีทำให้ฉันลืมความเหนื่อยความกังวลและความลับที่ซ่อนอยู่ วันหนึ่งหลังเลิกงานเราอยู่ในห้องทำงานเพียงลำพัง CEO หันมามองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน คุณเชื่อไหม ว่าความรักสามารถเติบโตแม้ในโลกที่ซับซ้อนที่สุด ฉันพยักหน้าน้ำตาแห่งความสุขเริ่มเอ่อในตา ฉันเชื่อค่ะ และฉันเชื่อในเรา เรายิ้มให้กันอย่างเงียบๆความเงียบเต็มไปด้วยความหมายทุกสัมผัสทุกสายตา เป็นเหมือนคำสัญญาเบาๆว่าเราจะอยู่เคียงข้างกันไม่ว่าจะเผชิญกับความท้าทาย หรืออุปสรรคใดๆ ช่วงเวลานั้นทำให้ฉันเข้าใจว่า ความรักไม่จำเป็นต้องเปิดเผยต่อคนอื่นเสมอไปบางครั้งมันเติบโตได้ดีที่สุดในความลับ และเมื่อความเข้าใจความจริงใจ และความมั่นคงอยู่ร่วมกัน ทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ ในที่สุดฉันก็ไม่ใช่แค่เด็กฝึกงานที่ตื่นเต้นกับวันแรกอีกต่อไปฉันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต CEO คนที่ฉันรักทั้งในโลกแห่งความจริง และโลกออนไลน์ทุกวันทำงานเต็มไปด้วยความหวานความลุ้น และความรักที่เติบโตอย่างเงียบๆแต่มั่นคง และนี่คือจุดสิ้นสุดของเรื่องราว แต่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเรา เพราะความรักความผูกพันและความลับเล็กๆ ของเราจะยังคงเติบโตต่อไปในทุกวันต่อจากนี้